สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหวยลาวสามัคคีจะแนวทางของวันอังคาร วันที่ 20 เดือน5พฤษภาคม 2568จะมาพบกับแนวทางของแอจอยตามเคยจ้าเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางลาวสามัคคีมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของที่ 19เมื่อวานกันก่อนจ้าสำหรับลาวสามัคคีของเฮาจ้า เมื่อวานนี้ลาวชนลาวเนาะวันที่ 19ทั้งลาวพัฒนาทั้งลาวสามัคคีเนาะจ้า สำหรับลาวสามัคคีเมื่อวานจ้าวันที่ 19เลขเด่นไฮเด่น 3 กับ 2ผลเข้ามาจ้า365ล่าง 43สำหรับบนนี่มา 365เนาะ3ของเฮาอยู่หลักร้อยจ้าสำหรับ บนจ้าโอ้สายวิ่งสายวิ่งจริงๆนี่บนล่างเลยเนาะสำหรับล่าง 43 เข่า 34 ตัวครับจะเน้นพี่โตเนาะโอ้โหมาเหล็กพี่น้องเลยตัวนี้ เน้น 3 6 กับ 38 มา 43จ้าสำหรับตัวเน้นตัวเน้นพลาดไปเนาะเด่น3หลุด3ก็เฮ้ามาจ้า นี่คือแนวทางหวยลาวสามัคคีของวันที่ 19จะตามนี่เลยจ้าโอ้โหลุ้นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวเนาะ แต่เมื่อวานรู้สึกว่าสิมีคนเบิ่งหน่อยเนาะจ้าเพราะว่าเมื่อวานนี้ ลาวพัฒนาชนอีกเนาะ แนวทางลาวสามัคคีนี่รู้สึกว่าสิบ่ค่อยมีคนเบิ่งเนาะจ้ะว่าง่ายๆเนาะ บ่ค่อยนิยมกันเนาะ คนเบิ่งหน่อย อ่ะบ่แน่ก็อาจสิหยุดไปเด้อจ้ะ ถ้าบ่มีคนเบิ่งก็ ลงไปก็เสียเวลาเนาะ สำหรับมื้อนี้ตามต่อจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวสามัคคีของเฮาจ้ะก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้ บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับลาวสามัคคีมื้อนี้เลขเด่นให้เด่น0099จะเบอร์เลขเด่น0099สายวิ่งสายรูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะจับคู่เด่น0รูด0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 9 0 9 1 9 2 9 3 9 4สำหรับโตเน้นจ้า เด่น9 9เน้น93กับ94 02 05เบิ้ลเลขเด่น00 99ขอเน้นไป99ละกันจ้ะ สำหรับแนวทางหวยลาวสามัคคีของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีโตมักจังคอยจังตามเนาะบ่มีโตมักอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับแนวทางลาวสามัคคีมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า